อันนี้อะไรเอ่ยภาพยนตร์
เดี๋ยวนี้นะ50 บาทเราเลยหมดนี่
หนังควายจีครับโอ้ นมครับนมจากเต้านมจากเต้า นมจากเต้า
ไปที่นี้ปีนี้ละอันเดี๋ยวนี้นะมันนั่น มันผลตกคนบริจาคเลย
อันนากินนมไหม จุ๊บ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  หนังควาย
น้อยนะใครจะเอาเอาเม็ดน้อย
แม่ใจก่อน
นี่ตำแล้ว
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูปลานะครับ มาดูปลาน้ำน่านกันหน่อย เนี่ยตลาดสด ว้าว
เจ้า
กดขังมาเลย
ปลากดหลวงปลาแค่นี่ปีต้มส้มเมาะ ปลาแค่นี่ค่ะต้มส้มเมาะดีเจ้า
แม่ค้าคนงามบอกปลาแค่ล้ำว่ะ
ค่ะปลาเพี้ยเจ้าโล150ปีใหม่ๆสดๆตาใสๆเลยเจ้า จ้ะ พอตาก็หู้คุณพี่บ่ต้องพอเงือกเลยเจ้านี่พอตานี่ใสๆจ้ะใส่บ่ใส่พอนี่ไม่บ่ไม่พอตานี่จ้ะ
นี่
จ้า ปลาดุกเมือง ปลาจะเลาะปลาแค่โล200จ้ะ
โอ้โห
เจ้า
ปลาแค่บ่
จ้าได้3ตัวได้3 ตัวนี่เหลือ 2ตัวต้มปลาแค่นะปี
ต้มปลาแค่บ่ อ๋อ
สมศักดิ์ศรีดีมากค่ะหาปลาหายากปี
เออ เออ
ปลาน้ำลึกก็จะได้กิน จ้ารับประกันเลยปี
นี่ ไอ้ปลาขังตัวไหนก็
160เอา150เอาละจ้าตัวนี้ เจ้า
150มันนี่200เอา
จ้ะ250จะปีตัวนี้ ค่ะ ได้2ตัวนะพี่วันนี้ จ้าเจ้าปลากดอันปลากดห้วยอันนี้ปลากดห้วย
เอ้า ตังไหน ไม่ได้ปลาตังฮะ เอาปลาแค่บ่ มากินดิ นี่ ใหญ่ตัวเดียวนี่มันโล180อันนี้ตัวไหนวะ อันนี้ตัวไหนนี่200
จ้า
200
อันนี้นะ
อันนี้นาคิดหนักคำละ โอเคครับ สรุปว่าตอนนี้นี่เอ้าเครื่องคิดเลข โล180หาร10มันก็กี่บาทวะ
200 กว่าบาท
ขีดละ8
น้องไม่ได้เปิดเลย
ขีดละ18 บาท 1 2 3 4 5 6 18 6
250 ปี
250
เอาตัวเนี้ย อันนี้เอาตัวนี้
เลือกแล้วเหรอเลือกแล้วเหรอ
ฮะ
ตาใสแล้วเหรอ
ใส่ชุดละ ตัวใหญ่ใส่แล้ว
จ้างแล้ว
แน่นดิ
แล้วปลาคังเหรอ
ค่ะ จ้ะจ้ะเดี๋ยวจ้างไม่ก็ได้มา
ปากค้างเอากะ
คิดปากกดจานแล้วก็ได้ก็ปี
มีทุกวันก็เก็บ
จ้า
มีทุกวันเหรอ มีทุกวันเหรอ
บอกทุกวันนะปี เนาะวันนี้มันป่านั่นฝนตกไหมนะน้ำน้องนะปี วันที่300นะปี
นี่กิโลเท่าไหร่เนี่ย เกมนี่กิโลเท่าไหร่เนี่ยเกม 1 2 3 4เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวถึงบ้านกลับไปแจกกัน
กดค้างครับ1 กิโล ปลาเพี้ย1 กิโล โลไป
อันนี้จะเป็นฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่นนะปีนี่นะ
นั่นแหละครับ
ฟักทองญี่ปุ่นเจ้าอันนี้ไซโยเตะ
สี ซุกมาเป็นสีเนี่ยสีท้องเหรอ
จ้าคุณพี่ลองกินจะต่างจากอันฟักทองบ้านเฮาฟักทองเมืองนะปีอันนี้จะเป็นฟักทองอันฟักทองญี่ปุ่นจะล้ำกว่าเป็นพิเศษปีนึ่งกับน้ำพริกอย่างได้เลยข้ามปีอันนี้ไซโยเตะปีมันน้อยฝรั่ง
อ๋อ นั่นแหละครับ
ค่ะอันนี้เอาไปแปลงเจี้ยได้เลยเอาไปปลูกได้เลย
บริตัดสายพันธุ์นี่
นี่นะ ค่ะ
บริตัดสายพันธุ์เหรอ
บอปีอันนี้อ่านก็หน่วยมันจะออกนี่เลยปีต้นมันก็จะออกนี่ปีไปวางไว้บ่ได้เลย
อ๋อ เอาไปไม่ได้กินไม่ได้กิน
โอ้ยมันตก
จ้ะเอาไปพัดใส่ไข่ให้ละอ่อนลวกกันน้ำพริกต้มกันน้ำพริกได้ต้มจืดได้ปีอันนี้นะ
ไม่ได้กิน เออ เอ อ นะครับ
มาน้อยพี่แค่เบอรี่ คุณสถาน แคบเบอรี่ น้องออนจะชอบมาก
แคปเปอรี่นะครับอร่อย
แคบพุท
สตรอเบอรี่นะครับจากสวนสดๆครับสวนที่ไหนนี่ เอาไหนคุณสถานน้ำมดเลยเหรอ
คุณสถาน เจ้าของโครงการหลวงนะพี่
อ๋อ ครับ โอ้แม่ค้าขายปลานี่ขายทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะพี่
มาทีเดียวได้ทุกอย่างเลย <laughs> ครับเดี๋ยวเรากลับเข้าบ้านก่อนนะครับไปจัดบ้านจัดอะไรเสร็จก็เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันนะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ
เดี๋ยวฉันจะไปโลตัสนะ เดี๋ยวฉันจะไปโลตัสก่อนไปซื้อน้ำก่อน
จะได้ว่าเมนูต่อไปมันจะเป็นอะไรนะครับ ติดตามกันต่อนะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ